สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้ รถไถลงมาแล้ว
อ่ะตอนนี้ก็เบาบางแน่แล้วนะคะไอ้ดีเจเปิดเพลงมวนๆเลยเด้อค่ะ
บ่ไปยัง เอาคันนั้นดึงก็ได้เอาคันนั้นดึงเอาคันนี้มานี่
อ่ะเปิดเพลงมวนๆจากหน่อยก่อนก็ได้
เบิ้ม เดี๋ยวเอาคันหกล้อดึงก็ได้เอาคันนั้นมาดึงเจ้าคืน
เอาขออนุญาตค่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะอ่าเพื่อนว่าให้ประชาสัมพันธ์ของกฐินให้เพื่อนแน่มาสั่นบ่ท่านให้ประชาสัมพันธ์ขออภัยนะคะอ้ายแป๊บหนึ่ง ไปอู้น้องเขียนไปที่ใดไป
คันนี้จมแล้วพี่น้องคันแรกลงมาเจิมแล้ว
ประกาศนี่นะคะ
จมแล้วจมแล้ว
ค่ะร้านโชคดีการไฟฟ้านะคะร้านคุณแม่ดีพร้อมลูกหลาน ตลาดน้องแกนะคะบริจาคนะคะเป็นเจ้าภาพกฐินน้ำน้ำวัดเท่านะคะหนึ่งพันบาท
ลงทางใดจังสิลงได้ล่ะพี่น้อง
นะคะแล้วก็พากฐินหนึ่งชุดนะคะร้านคุณแม่ดีร้านโชคดีการไฟฟ้านะคะ ตลาดน้องแก่ร้านแม่ดีพร้อมลูกหลาน
มันสิลงได้ซ้ำใดนะ
นะคะ บริจาคมาหนึ่งพันบาทพากฐินหนึ่งชุดนะคะ ถูกไหมนอกจากกับ กระเพาะฐินนะคะ บริจาคหรือว่าเป็นเจ้าภาพกฐินนะคะมือ
กรรมการลงแล้วครับสวัสดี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 ครับ
เอ่อกฐินสามัคคีทางวัดป่าเฮา
ไปจะได้สิไปได้หรอพ่อ
นะคะ ตอนนี้นะคะครอบครัวของคุณพ่อ
ฮะ
ขนาดเวทีอยู่อยู่อยู่นี่
เตี่ยมอดยิ้มนะคะ แม่พ่อใหญ่สมบัติอดยิ้มนสพรประภาอดยิ้มพร้อมครอบครัวนะคะสามกองนะคะ
รถลำโพงมันปัดลงหนีบ่ได้บ่เนี่ย รถลำโพงลงหนีก็ลงหันบ่ได้
สิตั้งหม้องใดคิดว่าคิดว่าเจ้าของตั้งหม้องใดได้
แล้วก็ มีครอบครัวของคุณแม่พ่อใหญ่สมบัตินะคะลูกนะคะ
เดี๋ยวนี้บ่ทันได้คิดว่าได้จักหม่องว่าเดี๋ยวสัมพ่อเอื้อนกรรมการมาเบิ่งนำสิ
นายธีรศักดิ์นะคะนสธีรดี
นี่ติดแล้วครับนี่ อันนี้รถรถนี่เบาที่สุดแล้วนี่
นะคะ น้องพบรักน้องพบรักนะคะพร้อมครอบครัวหนึ่งกองนะคะนายสิทธิศักดิ์ที่ดี
เพราะเมื่อนั้น
นะคะเด็กหญิงจันทการที่ดีนะคะพร้อมครอบครัวหนึ่งกอง
ทาง ทางกรรมการไปหาผมอยู่บ้าน บ้านดอนหันว่าคันมันลงหนีบ่ได้ก็สิก็สิไปโรงเรียนเพิ่นว่าผมก็เลยว่าเอา
นะคะรวมเป็นห้ากองแล้วค่ะ นะคะต่อมานะคะกับมีคุณพ่อบุญรอดแม่หนูป่วย
มันห่างงาน เดี๋ยวมาเบิ่งหน้างานก่อน
พร้อมครอบครัวหนึ่งกอง
คันมันลงบ่ได้อีหลีก็จำเป็นละซั่นดอก
พ่อสมพงษ์แม่เมนูพ่อวินยูน้องเดียว
เดี๋ยวผมกำลังเบิ่งเหลี่ยมเบิ่งลายเนี่ยว่ามันจังไดมันจังสิลงได้เพราะว่า
แม่แววนะคะ แม่แววตานะคะพร้อมครอบครัวหนึ่งกอง
รถรถคันนี้นั่น นี่คือคันนี้เป็นคันใน
พ่อสวดแม่ปั้วนะคะพร้อมครอบครัวหนึ่งกอง
คันนี้สำคัญ แล้วสองมาก็คือลำโพง
พ่อวันเพ็ญสื่อสี
ข้อหาหมู่นี่คันนี้ได้คันคันที่สองต้องเป็นลำโพงตั้งหมดที่นี่
นะคะพร้อมครอบครัวหนึ่งกอง แม่มุกบัวจานพร้อมครอบครัวสองกอง
คิดว่าหาเหลี่ยมหาลายดูกันคิดว่าหม้องใดลงได้แต่ว่ามันมันห่างหลาย นี่แหละเนี่ยเรียงทางอื่นบ่บ่ต้องบ่ต้องไปคิด
ครับ ดึงคันโอ้หกล้อข่อยดึงเองก็ได้เราดึงบ่ขึ้นดอก อ๋อ
พ่อวิเชียรแม่นุ่งเย้าขาวหนูพร้อมครอบครัวหนึ่งกล่อง แม่แต๋วนายวรุษ พันธิลาหนึ่งกล่อง
กันครับว่า
คุณ
หน้าลำโพงมันสิได้เข้ามาได้ประมาณใด
คุณสายันคุณวาสนาล้านสวนตะวันพร้อมครอบครัวสองกล่อง แม่ท้องขันขาวหนูพร้อมครอบครัวหนึ่งกล่อง
ใส่เกียงเกียง
พ่อพันว่าแม่อุบลพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
เกียงเกียง
แม่คำเพียรถาวงการพร้อมครอบครัวหนึ่ง หนึ่งกล่อง แม่ถาวรผู้ดี พ่อชานนท์แม่ประภาวดีจันคำพร้อมครอบครัวหนึ่งกล่อง คุณแพทคุณเอ๋ย คุณแพทคุณเอ๋ยพร้อมครอบครัวหนึ่งกล่อง
เป็นน้ำน้องอยู่นี่พี่น้องมันสิลงได้บ่ครับ
พ่อสุชาติแม่บู พ่อสุชาติแม่บูนะคะน้องจิ๋วพร้อมครอบครัวหนึ่งกล่อง พ่อท้องแม่สุทัศน์สุนาดีพร้อมครอบครัวหนึ่ง คุณทองสุข
ทีมงานคณะกรรมการเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่ครับ
จวงชัยภูมิเฒ่าแก่หนองเรือนะคะห้าร้อยบาท พ่ออภิวัตแม่กัญญาพันธ์วงศิวัตรพร้อมครอบครัวหนึ่งกล่อง
ท่านบัลลังก์ห่านมันสิมาได้บ่ดิพี่น้องกำลังโซกันอยู่
พระครูบาดีลบ กิตติโกนะคะหนึ่งกล่อง พ่อติ๊กแม่แดงพร้อมครอบครัวหนึ่งกล่อง พ่อสนองแม่สนิทบ้านนาเพียงหนึ่งกล่องพ่อสถิตแม่อัมพรพร้อมครอบครัวหนึ่งกล่อง
เอาเพิ่นสิสรุปว่าจังไดครับ
นอสอบัวบัวไล เพียผู้เขียว คุณปราณีแสงเกตพร้อมครอบครัวหนึ่งกล่องแม่ประเสริฐบัวจานพร้อมครอบครัวหนึ่งกล่อง
ทางนี้มันต่ำ
ต้องขยับไป ข้างหน้าป่ะครับ
ขยับไปข้างหน้า เดี๋ยวนี่มันจะมันขาเหลี่ยมเนี่ยเหลี่ยม
คุณวิษณุนะคะคุณวิษณุกรคุยมนตรีบ้านหัวหน้านะคะหนึ่งกล่อง
เหลี่ยมนี่ครับ เหลี่ยมเนี่ยรถรถลำโพงสิลงมาได้บ่ซั่นล่ะ
คุณชนกนกคุยมนตรีนะคะบ้านหัวหน้าหนึ่งกล่อง
ฮะ
คุณวสันต์คุณมิ่งขวัญคุยมนตรี นะคะหนึ่งกล่อง พ่อพาคินแม่ชวีพร้อมครอบครัวหนึ่งกล่อง
ทางพุ่น ทางพุ่นก็อยู่ฮะ
นอสอ
เสียงจังน้อยสิ
สินดีนัน
เขาหอระฆังล่ะครับว่าวิธีตักเขาหอระฆัง
พิมวันพร้อมครอบครัวหนึ่งกล่อง
เอาหอละครั้งกันวะ
แม่นครับ
เอามันก็ได้ได้ล่ะ
คุณไพบูลย์
ผู้บ่า
คุณพัชรีศรีตังพร้อมครอบครัวหนึ่งกล่อง
เราก็นั่งเนี่ยเพราะว่าเสียงเขาหอละครั้ง
พ่อปีดีแม่
เพราะว่าเขาเสียงข้างหน้า
ฮะ
พิสมัยแก้วสุโข พร้อมครอบครัวหนึ่งกล่อง
เดี๋ยวในกรณีเดียวกันกันพี่น้อง
พระสมุไพบูลย์สิริพัทโทนะคะหรือว่าพระอาจารย์แสบของเรานะคะ ท่านก็ได้บริจาคสองกองนะคะโอนแล้วนะคะ นางธัญพรแม่ท้องแสงเกตพร้อมครอบครัวสองกอง พ่อประมุกแม่สมคิดดวงศักดีพร้อมครอบครัวสองกอง พ่อเอื้อม แม่ท้องรอนอแก้วพร้อมครอบครัวหนึ่งกองอันนี้ก็โอนแล้วนะคะ พ่อนายกแม่สายพินดวงเกตงาม พร้อมครอบครัวหนึ่งกองอันนี้ก็โอนมาแล้วนะคะ แม่สมจิตนอแก้ว พร้อมครอบครัวหนึ่งกองอันนี้ก็โอนแล้วนะคะ แม่ ลาตีนะคะคุณลาตีจันมา
ทางนั้น
แม่สำ
ครับบ่มีบ่มี
แม่สำเนียง
แต่ว่ามันสิเป็น
นี่นี่บัดนี้
นายนิรันดร์พร้อมครอบครัว
นี่มองมันน่วมอยู่นี่
หนึ่งร้อยบาท พ่อสมคิดแม่แก้วน้องปังปอนน้องปี้พร้อมครอบครัว
ใช่ก็ว่า บ่มันมันรถรถปัญหาคือรถวนแม่พ่อรถมันต้องวนเข้ามาแม่มันสิบ่ได้ติดอยู่นี่เดี๋ยวมันสิ
หนึ่งร้อยบาท
แมน
ว่ามันสิมีปัญหารถจังหวะวนตีกันซะดิ ที่นี่ อ่าในกำลังเคลียร์ไปรถลำโพงลงก่อนครับเจ้าสิ่งหัวจักว่ามันมันมันสิกระเทิบซ้ายกระเทิบขวาได้ เสียวคันนี้ยืนเป็นแบบก่อน ก็น่าจะหันไปทางนี้ล่ะยืนยืนนี่ได้อยู่เนื้อนี่น่าจะคืออยู่หรอกมั้งเนาะ อาจารย์ตัวนี้มันมันของเขาเป็นดินยังครับเป็นดินเหนียวหรือเป็นดินทราย
เป็นดินทรายครับ
เป็นทราย
ดินทรายดินทราย
บ่ได้
ทรายแบบนี้ล่ะบ่แม่นเป็นดินตมแบบ
พ่อพง
บ่ได้เป็นบวกเป็นหยังบ่เดิมที่
แม่ปีดานะคะคุณ
สายลูกหลังแม่นสายลูกหลัง
ครับ
สายลูกหลัง
เออ ครับ เอออาจมไปนี่เหมือนมองไหนถมบอกลูกเด้อยากมุด
บ่มีหมองถมหมองนี้บ่มีหมองถม
กรรมการดิ
พอพอพอพง
ครับ
มีมีแต่หมอง
แม่ปีดานะคะอุทิศ
ดอกนาดินออกซื้อ
ให้พ่อตาแม่เอาที่ดีนะคะ
เออ
แม่พาณิชย์ที่ดี นะคะ เอา
เอาพอพอพอหยุด
พ่อพงแม่ปีดานะคะครอบครอบครัวหาร้อยบาท
บ่บอกกันเนาะ
นะคะอุทิศให้กับคุณพ่อตาแม่เอาแม่พาณิชย์นะคะบาสันเทียนะคะ
เอาพอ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  พอพอพอ
แม่ลาตี พ่อ
เดี๋ยวจะเฝ้ารถไถไปพี่เบิ้มปัดเขาอีกได้ปะ
แม่ลาตีพ่อแด่นใช้ท้องดีพร้อมครอบครัวหาร้อยบาท พ่อบุญเรื่องแม่ประกายโอสถพร้อมครอบครัวสามร้อยบาท
พี่เบิ้ม
แม่บุญโถมแม่รัชนี
เอาคลิปนี้ไปซ้ำนี้สวัสดีครับสวัสดีครับเอาคลิปนี้ไปซ้ำนี้สักก่อนครับ
ท้องดีพร้อมครอบครัวสามร้อยบาท
เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะครับชีวิตสบายดีพี่น้อง
แม่ถาวร